ซซ่าร้อนๆมาแล้วค่ะ
โอ้
น่ากินไหม
น่ากิน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพบกับแม่หมีอีกแล้วนะคะ กับช่องที่รวบรวมไปด้วยเรื่องราวไลฟ์สไตล์ความงามและความฮาค่ะ
<laughs>
นี้นะคะ แม่หมีใจดีนะคะ เลี้ยงพิซซ่าคอปเตอร์2กล่องเลย
เย้
ลองกินกันไหม
กิน
โอเค กล่องนี้แกะแล้วเราเปิดเลย
เป็นเยลลี่
ว้าว มันคืออะไรครับเตอร์
มันเป็นพิซซ่าเยลลี่
พิซซ่า jelly โอ้น่ากินมาก เป็นวุ้นเจลาตินสำเร็จรูปกลิ่นผลไม้นะคะ แต่ว่าทำในรูปแบบของ
อ๋ อ
พิซซ่าใช่ไหมคะ
ใช่
อ้าวโอเคโอ้โห นี่เรามี2ถาดเลยให้ดูก่อน น่ากินไหม
น่ากิน
โอเค เดี๋ยวเราจะแกะถาดหนึ่งก่อน เยี่ยมเยี่ยมมาลองกินกันดูนะ นี่เดี๋ยวแกะให้ดูตอนนี้นะคะ หน้าตาของพิซซ่าจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแกะห่อพลาสติกก่อน
จริงๆก็จะกินนิดเดียวเพราะว่าตอนที่เรากินเยอะมันก็อาเจียน
ได้ค่ะ โอเค กินนิดเดียวพอเราแค่ลองรีวิวดูเนาะ
อือฮึ
ว่ามันเป็นอย่างไรนะ อ๋อ ภายในห่อพลาสติกเขาก็ซีลพลาสติกมาอีกรอบนึงนะ
โอ้
อุ้ยมันมี
อันนี้เราต้องใช้ที่ตัด
ใช้ที่ตัดแล้วล่ะ มันเหนียวไหมเนี่ย โอเค นี่ โอ้โห หอมไหม
หอม กลิ่นผลไม้
หอมกลิ่นผลไม้ เดี๋ยวก่อน ให้กล้องดูใกล้ๆก่อน ว้าว Bub Bub Pizza
เย้
เย้ ลองกินกันเลย เอ้าเธออยากกินอันไหน
เส้นนี้
โอ้โห เส้นนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวต้องฉีกบางอัน
โอ้ยาวมาก แม่กินอันนี้
เอ้ย อันนี้เป็นกล้วย
เป็นกล้วยเหรอ
เดี๋ยวก่อนมีไข่ตรงนี้มีไข่ แม่มันมีไข่ นี่ไข่เยลลี่
อ๋อ ให้ดูหน่อย น่ากินอ่ะ มันคือมิกซ์ผลไม้เนอะ แล้วเป็นพิซซ่า น่ากินไหม น่ากินนะ โอ้
อยากกินไข่
กินไข่เมื่อกี้แม่กินไข่ไปแล้ว กินราสเบอร์รี่อ่ะซูมไปใกล้ๆอ่ะ เนี่ย เนี่ย คุณแม่ยิ้ม
เย็นนะ แต่ตอนที่เรากินโคคาโคล่า
นะให้กล้องดูหน่อย โอ้โหโคล่า เดี๋ยวนุ่ม
หิวน้ำ หิวน้ำตรงนั้น
มันหวานนะ ดื่มน้ำอ่ะ เลมอนมันเหมือนเลมอนเลยดูเดี๋ยวต้องดูก่อน
และ นั้นเหมือนรส green apple แล้วก็นั้นคือสตรอเบอรี่ โอ้มีบลูเบอรี่
มีบลูเบอรี่ด้วย
ดำ
มันบลูเบอรี่ด้วย
แต่ว่ามันเป็นสีฟ้า ไม่รู้ว่านี้คืออะไร จะนึกออกแล้วว่านี้คืออะไรมันเป็นผัก
ผักเหรอ
ประกาศ เห็นรูปร่างมันไหม
ไหน
มันรูปร่างเหมือนผักกาด
เป็นยังไงบ้างคอปเตอร์
อร่อยมาก
โอเค เราสองคนนะคะต้องขอตัวไปทานข้าวเย็นก่อนนะคะว่าเราทานอันนี้มากไม่ได้นะคะเด็กๆนะคะฟังไว้ด้วยนะคะว่าเราควรจะทานแต่พอดีนะคะอันนี้ควรจะแบ่งเก็บไว้ทานในมื้อต่อๆไปเนาะ โอเคสำหรับวันนี้แม่หมีกับคอปเตอร์ขอตัวลาไปก่อนฝากติดตามช่องแม่หมีด้วยนะคะและเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมีในการทำคลิปดีๆต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พิซซ่า Bub Bub Pizza อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยบ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วก็อย่ากินมากนะเดี๋ยวอาเจียน
เดี๋ยวอาเจียน